สวัสดีกระดาษทุกแผ่นนะครับ ตามชื่อคลิปเลยครับ ผมเรียนจบเรียบร้อยแล้วครับผม และก็ได้ผ่านช่วงวัยทำงานมานิดหน่อยแล้วด้วย ต้องขอเริ่มจากการแนะนำตัวนะครับ TangLian นะครับ อายุ 20 บวก แต่ยังไม่ถึง 25 เป็นสุดหล่อคนดีคนเดียวที่ไม่เหมือนใครและจะไม่มีใครเหมือนครับ ทำ YouTube มาตลอดเลยครับ ตั้งแต่ช่วงม.ต้น หาแนวของตัวเองมาเรื่อยๆ แล้วก็มันจะเริ่มเจอแล้วด้วยครับ แต่ชีวิตของเรามันไม่แน่นอนใช่ไหมครับ ถ้าจะให้เล่าก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยังเรียนเลยครับ ไอ้ TangLian คืนนี้เล่นเกมกันไหม ได้ได้เจอกันในดิสนะครับ TangLian คืนนี้เล่นไหม เล่นเล่นเจอกันในดิสเหมือนเดิมนะครับ นี่เพื่อนๆ คืนนี้เล่นไหม โอ้เล่นอะไรเหรียญ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปงานรับใบปริญญานะเว้ย อ๋อ เออ ใช่ครับ ไอเหรียญดีๆด้วยเพื่อน เราแม่งผ่านกันมาได้แล้วเว้ย เราแม่งติดเกมกันชิบหาย เราผ่านกันมาถึงตรงนี้ได้ไงวะ ขอบคุณผมด้วยนะครับ ผมว่าผมก็ค่อนข้างจะแบกการเรียนครั้งนี้อยู่เหมือนกัน ก็ว่าจะสมัครนั่นแหละครับ ก็ถ้าสมัครมันออกมาเร็วฝ่าครับ ก็เรื่องก็ประมาณนั้นครับ ใช้ชีวิตเล่นเกมไปวันๆ จนเรียนจบแล้วก็ต้องไปเกณฑ์ทหาร ทุกคนเชื่อไหมครับ จนทุกวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบอะไร ถนัดอะไร หรือหลงรักอะไรอยู่ เพราะผมแบบว่าทำอะไรแป๊บๆก็เลิก วาดรูปเอย กีฬาเอย เรียนภาษาเอย อะไรๆผมก็เลิกง่ายไปหมดเลยครับ แล้วบวกกับเป็นคนที่ไม่ออกจากบ้าน เที่ยวไม่เป็น แต่งตัวไม่เป็น เป็นเหมือนเป็ดขาเดียวที่ขี้เกียจนะครับ คิดดูนะครับว่าผมจะรู้สึกยังไงกับตัวเอง ตอนที่ผมจบมาใหม่ๆเนี่ย คือผมเคว้งมากๆเลยครับ จนวันที่ต้องไปรายงานตัวการเกณฑ์ทหารเนาะ ผมก็แบบไปโดยสมองโล่งๆเลยครับ รายงานตัว วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก บอกข้อมูลนี่นี่นั่นนั่น สมัครปึ้ม แล้วก็เข้ากรมวันที่1เดือน11 คือ คือผมเลือกที่จะสมัครไปแล้วมันเหลือแค่ผลัด2นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องไปตั้งเดือน11นู่นเนี่ย แล้วคือพอกำลังจะกลับบ้านเนี่ย สมองมันก็โล่งๆเหมือนเดิมเลยครับ แบบ ว้าว มันหลายเดือนเลยนะ จะทำอะไรรอดี แล้วก็ระหว่างกลับบ้านก็เห็นใบสมัครงานที่นึง ดูผมจะทำได้อะเนาะ เลยก็เข้าสมัครทันทีแบบสมองหลุดเลยนะ แบบ เข้าไปแบบผมเข้าไปทักเลยแบบว่าที่นี่รับพนักงานเพิ่มไหมครับ แล้วก็คุยคุยคุยได้งาน เริ่มงานพรุ่งนี้ทันที <laughs> อะไรอย่างนั้น คือผมไปแบบสมองโล่งจริงๆ แล้วแต่ก็ได้งานทำครับผม ผมจำได้ว่าวันแรกก็รู้สึกได้ทันที ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของผม แบบว่าทุกคนไม่ได้ดูจะชอบเด็กจบใหม่ที่ทำงานไม่นานก็จะออกกันขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะกดดันตัวเองและเหนื่อย แต่ผมคิดว่าผมไม่ได้แพ้งานผมแพ้คนมากกว่า นิสัยเราแล้วก็ อายุเรามันไม่ได้ใกล้กันเลยครับผม หัวหน้างานที่จ้องเราตลอดเวลา เพื่อนร่วมงานคนละวัยที่ไม่ได้เอ็นดูเรา บางคนอาจจะคิดว่าผมไม่มีความอดทนก็ได้ครับ แต่สำหรับผม ผมทำได้แค่นั้นจริงๆครับตอนนั้น ผมก็ทำได้แค่ทน ทน แล้วก็ทนไปเรื่อยๆครับ เพราะแบบตอนนั้นผมไม่มีความคิดอื่นเลยอ่ะ ผมสับสนกับตัวเองไม่รู้จะไปทางไหนครับ ผมก็เลยทำต่อไปก็ได้ ผมไม่อยากให้คนที่บ้านแบบว่า เลี้ยงฟรีๆนานนักอะไรอย่างนี้ แค่ผมทำงานกลับบ้านเหนื่อยปวดตัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แบบผมแทบจะไม่อยากขยับตัวเลยครับ ตอนถึงบ้าน ผมนอนอยู่บนพื้นบ้านแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน มันยากลำบากมากกว่าตอนเรียนมากๆ ผมไม่รู้ว่าถ้ารอบตัวผมและที่บ้านไม่ได้มีแต่คนดีๆ ที่คอยอยู่กับผม รับฟังเรื่องของผม ผมก็นึกไม่ออกเลยครับว่าผมจะผ่านมันมาได้ยังไง ผมอาจจะลาออกเลยมั้ง จนทำงานไปได้1เดือนนิดๆ ผมก็ได้ข้อเสนอให้ไปทำงานอีกที่นึง ตอนนั้นผมตอบตกลงอย่างไวเลย ตอนนั้นผมคิดว่าแบบ มันจะมีที่ไหนแย่กว่านี้อีกแล้ววะ นี่ใช่น้องที่มาใหม่ไหมครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ พี่เป็นหัวหน้าใหม่ของน้องนะ ไม่เข้าใจอะไรก็ถามพี่ได้ พี่ๆทุกคนก็พร้อมสอนงานน้อง โอ้ นี่คือ นี่สิครับคำในฝันของทุกคน นี่คือคำในฝันเลยครับ ทุกคนรู้ไหมครับ แค่ผมได้ยินอะไรแบบเนี้ย ผมโคตรดีใจ เพราะที่เก่าแบบ เหมือนไม่อยากสอนงานผมอะคือแบบ ผมพร้อมจะทำทุกอย่างที่สั่ง คือผมไม่มีความคิดของตัวเองอะพี่สาวคนสวยว่าไงผมก็ว่าตามนั้น คือมันทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ ถามเราตลอดว่าไม่เข้าใจไหม กินข้าวหรือยัง พักผ่อนบ้างนะ มันคนละเรื่องจริงๆครับ แถมหัวหน้าก็ตลกสุดๆ แบบว่า มีอยู่วันนึงแอร์ในห้องมันดังแปลกๆเนาะแบบว่าผมก็ถามหัวหน้าว่า พี่ครับ แอร์มันดังแปลกๆไหมครับ พี่เขาก็ตอบว่า อ๋อ น้องมันคงเหนื่อยอ่ะ ปล่อยน้องไปเดี๋ยวน้องก็โอเคมั้งครับ <laughs> แบบ ใช้คำได้ตลกและน่ารักเกินไปมากนะครับ ส่วนเหล่าพี่ๆก็น่ารักน่ารักกันทุกคนจริงๆ ขอแนะนำให้รู้จักคนหนึ่งนะ พี่กรณ์ พี่กรณ์เป็นคนที่มีพลังงานสูง ชอบทำอะไรแปลกๆ เข้าห้องน้ำก็บ่อย <laughs> มีครั้งหนึ่งผมกับพี่เขาเลิกงานก็จะเดินไปทิ้งขยะถุงใหญ่ข้างนอกด้วยกันพอเราอยู่หน้ากองขยะเนาะเราก็วางถุงไว้ที่กองพื้น วงเล็บเปิด จะมีรถขยะมาเก็บตลอดไม่ได้ทิ้งมั่วซั่วนะครับ แค่ขยะมันเยอะจนต้องวางกองกับพื้นอะวงเล็บปิด แล้วอยู่ๆอ่ะพี่กรณ์แม่งก็เตะถุงเล่นเฉยเลยเว้ย แล้วแม่งก็กระเด็นข้ามรั้วไปบริษัทข้างๆอ่ะแม่ง <laughs> ทำทำไมวะ แล้วก็ตามกันเข้าไปเก็บอ่ะ คือ เราทำเราก็ต้องตามไปเก็บทำทำไมอ่ะพี่ <laughs> แล้วแบบเคยมีครั้งหนึ่งเขาคุกเข่าขอให้พี่อีกคนหนึ่งช่วยงานด้วย ผมไม่ไหวอะทุกคน สติจะหลุดอะนี่คือแค่ตัวอย่างสองคนนะครับ คือมันดีจริงๆ ผมชอบที่นี่มากๆ คือมันอบอุ่นสุดๆอะ ก็เป็นที่มาของผมในตอนนี้ สวัสดีอีกครั้งนะครับ TangLian ครับ พอได้มีโอกาสนั่งว่างๆในชีวิตแล้ว ก็เลยกลับมาเล่นเกม ทำ YouTube ทำคลิป TikTok อีกครั้ง บอกตามตรงว่าการกลับมาครั้งนี้มีเวลาจำกัดสุดๆ ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำคลิปออกมาได้กี่คลิป จะมีคนสนใจเรามากขึ้นไหม ทุกคนที่แวะมาจะสนุกกับคลิปเราไหม คือ ผมไม่แน่ใจเลย แต่จนฝ่าจะถึงตอนนั้น ถ้าทุกแผ่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอพลิกตัวไปก่อน เจอกันครับ